โอ้ยไม่ได้อยู่ที่ม้าหรอกอยู่ที่มัน เฮ้ยโอ้ย เจ้าชายใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม คือถ้าไม่เหนื่อยมึงก็เล่นไปนะ ไม่เป็นไรดีลง
เธอนี่นะไม่ใช่คนน่ารักที่สุดแต่เธอเนี่ยเป็นคนที่สุดของความน่ารัก
แต่ คุณเคยพูดคำนี้กับใครไหมนอกจากเมียคุณ
ผมยังไม่มีเมีย
เฮ้ย
ผมจะพูดคำนี้ได้ก็เมื่อกับคนที่ใช่
แสดงว่าฉันเนี่ย
ไม่
ว่าเป็นคนสนุกสนานนะคุณเนี่ย
อ่า
นี่ถ้าคุณพ่อฉันมาเจอคุณพ่อฉันคงปลื้มคุณแน่นอนเลยนะ
เหรอ
หืม
เมื่อกี้มึงไม่อมหัวเลย จะมอบหัวใจ ทั้งปงทั้งใจใส่ตับถ้าเธอยอมรับจะขยับเข้าใกล้ทั้งกายทั้งใจยกให้เธอหมดเธอจะบี้เธอจะบดเธอจะกดเธอจะขี่เอาเธอคนดีให้พี่ให้หมดจะขยี้จะขยี้จะไม่ไหวจริง
หัวใจใส่ตับเธอเธอยอมรับขยับก็หมดมีเธอใกล้เธอไกลก็หมดไปให้ไกลไปให้ตด เดี๋ยวไปแก่เดี๋ยวไปแก่มาร้องเพลงนี้เอ๊ะถ้าเกิดว่าคนอื่นเอาไปร้องเนี่ยเสียค่าลิขสิทธิ์ไหมอ่ะ
ไม่
ไม่เสียหรอ
ไม่รู้
เป็นพ่ออันนี้คือโรมิโอคนที่คนที่จูรัก
มานี่ คุณ จูเลียต
จูจูนี่แหละก็อยู่กับคุณพ่อ
มาอีกแล้ว เอาไปกิน
เอาข้าวไว้ข้างหลังเนี่ยเออจะได้ไม่เกะกะอ่ะ
ไป
อะไร
ใครอยู่ข้างในเปิดประตูให้ด้วย ไอ้เรื่องหุ่นนี่มีชื่อป่ะ
มี
มีชื่ออะไร
โรโรเบิร์ต
โรเบิร์ต
โรเบิร์ต
แล้วนุ่นน่ะไม่เป็นไรไม่อยากรู้แล้ว
โร พ่อนี่นึกจะถามอะไรก็ถาม
อยากถาม
อ๋อนี่โรเบิร์ตที่คุณพ่อซื้อมาไง
เฮ้ยนี่พ่อที่พ่อซื้อที่ฝรั่งเศสนั่นเหรอ
ที่คุณพ่อไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสแล้วคุณพ่อซื้อมา
ที่ร้านฟัวซองใช่ป่ะ
ที่ไหนอะ
ฟัวซอง
อ๋อร้านฟัวซองที่หนูตอนนั้นหนูยังเล็กๆอยู่มั้งคุณพ่อ
โตแล้วมันโตแล้ว
อ๋อที่ใส่เรือมา
ไม่ใช่ใส่รถสินค้ามา
ตู้คอนเทนเนอร์ดิ
ไม่ใช่ตู้คอนเทนเนอร์ใส่
ใช่
เฮ้ย
อะไรครับท่าน
ไปคุยกับมันดิ
ให้ข้าไปคุยหรือว่าให้ไปขู่ดี
ไปขู่มัน อืม ยิงขู่มันก่อน เดี๋ยวก่อน ให้มันตั้งสติก่อน ให้มันตั้งอะไรให้เรียบร้อยก่อน
โอเค
เออว่างๆหน่อยเออเออบอกคุยกับไอ้ดาวซื้อเครื่องใหม่หน่อยวะ หามันจะได้มีเอฟเฟกต์เออหลายๆเสียงเอฟเฟกต์ใหม่ไม่ถึงหมื่นหรอกอืมนี่ไม่
หลากหลายเสียง เฮ้ยพ่อก็ไม่ซื้อเองอะ
อะไรนะ
ก็น่าจะซื้อเอง
ซื้อเองที่หมื่น
โอ้ยแค่เป็นหมื่นมึงเสียดายตังค์ซื้อบ้านผู้หญิงตั้งสี่ล้านมึงไม่เห็นเสียดายตังค์
หลับแล้วเมียน้อย
ซื้อแล้วไม่ได้อยู่เลยข้าวผัวใหม่มาอยู่
ไอ้พวกมึงนี่เข้าขาดีจริงๆเลย หันหน้าไปยิงกิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกักมันยิงขู่มัน ให้มันตายใจ
คือกูก็ต้องมาหยุดดูมึงสองตัว
แล้วแล้วที่กูนั่งหลับดูมึงเล่นล่ะอ้าว เออมึงเล่นเล่นไปเรื่อย
แล้วกูก็ต้องหยุดรอมึงเนี่ยนะ
ไม่ต้องรอมันก็แทรกมาได้ อยากแทรกไหนก็แทรกได้ไม่ต้องมีล็อกเออมึงมึงจะรีบแทรกไปไหน
ไม่เอา
มึงให้มันเล่นก่อนสิ ไอ้นี่
เฮ้ยปืนปืนนะเนี่ยเอาไปนอนด้วยเนี่ยรำคาญตายเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ปืนกล
เนี่ยที่เรียกว่าจะแทรกไม่แทรกดีกว่า
มาเลยนะกูยิงเอง ฉันจะยิงให้แกกลัว ถ้าเองไม่อยากตายแล้วก็เองได้ฟังเสียงนี้แล้วก็เองรีบไปซะ
ต้องเล่นหน้าด้วยพ่อฉันเป็นคนชอบ
ปืนสั้น
ปืนสั้น
อืม นี่ ปืนยาว ว้ายสั้นเหมือนกันว่ะ มัน โอ้ย มึงเอาสักอย่างสิไอ้เวร มีทั้งปืนกลทั้งปืนเลเซอร์ ขำป้ามึงเล่นเขาขำนู่น
มึงมาเนี่ยมึงถกกันมาสองคนมึง
ถูกกัน เอาเราจะไปก่อนนะ
ครับพ่อ
คนที่พ่อหาไว้ให้นะหน้าตาดีกว่านี้รวยกว่านี้อีก
ไม่
แล้วเองจะต้องไปแต่งงานกับเขา
หนูไม่ต้องการใครทั้งนั้น
เชื่อฟังพ่อ
นอกจากโรมิโอหนูไม่ต้องการใคร
เฮ้ย